ดูค่ะ ร่องรอยแสดงว่าดอกใหญ่มาก กินเห็ดผึ้งหวาน เนี่ย ดูค่ะ แสดงว่าดอกเบ้อเร่อเลยนี่ เห็นไหม
เรื่องหวานเหรอ
เออรอยเขากินอ่ะหนูได้หัวมันมาหน่อยนึงเหลือเขากิน โอ้
กินซะ
หัวก็เอา อยากรู้ว่าตัวกวางหรืออะไรกินเนาะ ทำไมมันกินดีจังเลย
บางทีนะอุ้ยนี่ไงพวกหวาน
ไหน
จะไปเห็นแล้วเนี่ย
ค่อยไหนผึ้งหวาน
เนี่ย
ไม่เห็นหรอก ก็เดินข้ามไปตรงนั้นนะ
โอ้โหผ่านตายตีมาได้ยังไงเนี่ย
เออ
ดู
ผ่านตาโจรไปได้ยังไง
ตายตาย
ไอ้นี่ นี่อ๋อ
แต่ข้างบนนั้นก็จะมีอยู่นะที่เราจะเดินขึ้นไปเนี่ย
ขึ้นไปดู แครมละ
โอ้โหก็ได้หลายดอกอันนั้นน่ะ
นึกว่าเห็ด นึกว่าเห็ดผึ้งหวาน โอ้ย
นี่การเอาที่ปากบูธมาให้กันอีกแล้วเนี่ย
นะ
แล้วชอบกินแค่มะระไม่ใช่เหรอ
ก็ค่อยชอบแล้ว
เออแต่มันสวยนะน่ะ
สองดอกดอกเล็ก
โอ้โหเอาโลดเลยสวยงาม
เอาแล้ว ค่อยชอบนะ นี่
โอ้ยตอนขายได้เนี่ยไม่อยากจะเจอหรอกนะแถวนี้มันป่าแคมล้านะ
ใช่ อืม
แกงอร่อยไหมแก
อร่อยพวกนี้มันไม่เผ็ดนะป้า
ฮะ
อันนี้มันไม่เผ็ด
เหรอ
เออ
สีเขียวมันไม่เผ็ดใช่ไหม
ไอ้ตัวนี้มันไม่เผ็ด
เนี่ย
จริง
เวลาป้าเข้ามานะตามชอบฟางว่ะ
ไอ้พวกไอ้ดอกสีแดงอ่ะมันจะเผ็ด
เหรอ
อืม
เผ็ดกระช่างที่เราจะได้ไม่ต้องใส่พริกเปลืองพริกอีก
บ้าเผ็ดไม่อร่อยเผ็ดมัน เฟื่อนนะ
เออมันเผื่อนนะเคยเอามาทำเอ๊ะ
เฮ้ย ฮะฮะอะไร
อะไรเห็ดมะนาว
มะนาวเอามา มะนาวของชอบค่อยรุ่นเพิ่งหวาน
ไหน
ข้างหน้าน่ะ
โอ้โหกำลังออกเลยไอ้จี
เอาเก็บเลย
มันยังไม่เก็บเพราะเอาไว้ไว้ก่อน
เก็บไปเลย
ฮะ มันนิดเดียวเสียดายมัน
เดี๋ยวนี้มะนาวค่อย
เอาอะไรปกๆไว้หน่อยอย่าไปเก็บมัน
จะขึ้นมาเก็บเอานะ ค่อยปกไว้มาขึ้นมาเก็บเอานะนี่
มันขึ้นปกๆไว้เดี๋ยวเจ้าก็มาทำคลิปเก็บ
นี่ โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แครมละ
เห็ดพึ่งหวาน ฮะ
ไม่ใช่แครมละ
เฮ้ยขนาดตามันหมานอย่างเจ้าก็ยัง ตามผิดเลยเอ๊ะตอนนั้นเราขึ้นทางไหนกันวะ
จ้ะ ขึ้นไปนี่แหละ ใช่ไหม
มันจะมีทางขึ้นอ่ะจี
ไม่ใช่ ไม่ใช่
แต่มันจะไม่รกนะแต่มันจะมีทางขึ้นที่มันรกอ่ะ
ข้างบนเนี่ยมั้ง
ป้าเคยขึ้นไปผิดทางโหรกเป่งเลย
นู่นข้างบนข้างบน
โอ้นี่ไงเห็ดเหลือง
ข้างบน
นี่เห็ดเหลืองเห็ดเหลืองนี่หรือเก็บไปแล้ว
ไม่ได้เก็บเราเก็บไปโลด
แต่นี้มันมีอยู่อ่ะ
เออ กกไม้มันร่วงใส่ใครจะไปเก็บมัน
โอ้โห มันจะไปหมดแล้วเนี่ย มันจะไปหมดแล้วเนี่ย
เก็บเลย แต่มันอยู่ข้างทางใครก็เก็บแล้ว อืม จุบ
โอ้โหต้นไม้มันล้มกันเลยเลยระนาดเลยอะ
อืม
เดินข้ามต้นไม้ก็ดีๆเด้อหนู ไม้มันจะตามเอา
เห็ดอะไรสีชมพูน่ะ
นี่เห็ดอะไรวะเต็มเลยสี
จ๊ะ สีชมพูสวยเนาะ
เนี่ยเห็ดอะไรวะ
ค่อยก็ไม่รู้เหมือนกัน
แล้วก็ว่าเห็ดไตเบื่อ
สีมันสวยนะแต่ไม่
ที่ออกชมพูอ่ะ
เออ
ก็ถึงเห็ดมันกำลังขึ้นเต็มเลย
อุ๊บ มีดก็มานำแต่บ่ตัดจักเทื่อหรอกจ้ะ ต้องตัดดูสิเนาะ จะได้ไม่ต้องเอา เอาอันนั่นไปด้วยค่ะขยะไปด้วย จะต้องไม่เอาขยะไปด้วย ตัดขาก่อน ขาสวยๆกัน นี่ จีก็ได้มานี่จ้ะ อันนี้จีชอบกินเลยนี่เห็ดมะนาวเอาไปเอาไปแกงไอ้ต้มยำนะจ๊ะ หรือไม่นึ่งก็ได้นึ่งจิ้มน้ำจิ้ม ซีฟู้ด อร่อยมากจะต้องเอานี่ออกค่ะเดี๋ยว เห็ด เพื่อนเขาจะช้ำ ต้องเอานี่ออกเยื่อเขานี่ เจลลี่เขานี่ค่ะ ขูดเอาแบบนี้ ถ้าเก็บเห็ดซุปนี่นะคะเราต้อง อย่าเอารวมกับเห็ดคน ตัวอื่น เพราะเขาจะมี สีมันจะแร่จ้ะ ต้องเอาออกแบบนี้ จากนั้นก็ง่ายๆก็ผ่าเลย ผ่าแล้วก็ฉีกออกมาเนี่ย เก๊ก ถ้ามันเก็บเห็ดขายในเห็ดบ่ได้เด้อค่ะ ต้องรีบเก็บรีบกลับหวานดอกนึง
เลย เก็บสิ
มันกำลังจะเก็บอยู่นี่แหละก้มอยู่ นี่ มดป่ามันกำลังออกว่ะ
โอ้โห แม่นล้มกันสนะสนังเลยต้นไม้
นี่สองดอก
เก็บลูก ดอกใหญ่ไหมอะ
ดอกกำลังนี้ นี่
แหมถ้าไม่ถ้าอีกสองวันมาเนาะก็ใหญ่แล้วเนาะ
กำลัง กำลังกินทีละดอกน่ะคำละดอกน่ะ อันนี้แครอทจ้ะ นี่แครอท
อุ้ยแครอทสวยจัง
สวยนะมันไม่ชื่นใจ
ต้นเหรอ ค่ะ
ดอกสองดอก
แต่ยังไงเราก็ต้องมาหาเห็ดดำกันละ
เห็ดดำ
เห็ดดำก็คงไม่มาเก็บตรงนี้มั้ง
ยักษ์ยักษ์ นี่แครอท แครอทอร่อยด้วยค่ะ ใครชอบกินแครอทบ้าง
เห็ดดำมันก็ไปที่อื่นกันเนาะทีเนาะ
เออดูเห็ดมะนาว
ป่านนี้
เห็ดมะนาวเห็ดมะนาวใช่ไหม อ๋ออันนี้ไม่ใช่มะนาวค่ะ
มันล้มกันสนะสนัง
พริกไทยจ้ะ ป้าก้อยแกเจอแล้ว เดี๋ยวเราก็เจอ นี่ไง โอ้มีไม่กี่ดอก มีไม่เท่าไหร่แต่ แต่ก็ยังดีที่มีให้เก็บอยู่ อือหือ ดอกสวยอยู่นะเก็บไปก่อนไม่ตัดขา เนี่ยดอกสวยๆที่ชอบกินดอกเล็กๆ เดี๋ยวดอกใหญ่ๆเอาไปให้ป้าแก เหรอ ปีนี้มัน ยังไงไม่รู้ ไปไปเจอกลุ่มใหญ่ กลุ่มที่แกเคยมาเก็บทุกปี โอ้โหกว่าจะเดินได้แต่ละดอก สุดยอดค่ะปีนี้หาเห็ด เดี๋ยวอันนั้น แต่ตีภาพไปเบิ่งปลาหิมะด้วยค่ะแต่ว่าไม่รับปากว่าจะมีเห็ดบ่ เพราะว่า ตอนนี้คนก็รู้ป่า กันเยอะแล้วก็ ถ้าเราไปคนเขายังไม่เก็บก็ได้เจอค่ะ ถ้าเก็บก่อนก็ไม่เป็นไรเนาะใครไปก่อนก็ได้เก็บก่อน จะเห็นเห็ด ผึ้งพริกไทยนี่ค่ะ เห็ดผึ้งพริกไทยก็ สำหรับตีกับบอบว่าเผ็ดนะแต่สำหรับคนที่ไม่เคยกินมันจะเผ็ดเนาะ มันจะมีความเผ็ดๆหน่อยนึงอุ้ยติดใจอีกแล้ว ข้างหน้าจ้ะข้างหน้า เจออีกแล้วข้างหน้า กลุ่มหนึ่ง แต่กลุ่มไม่ใหญ่จ้ะ โอ้เละไปแล้วไม่เอามาข้างหน้า อีกกลุ่มหนึ่งโอ้นี่นี่ปาด ปาดดอกใหญ่ใหญ่ ว้าย ดอกใหญ่อีหลีจ้ะมึงดูโอ้ โอ้ย ดอกใหญ่ดอกใหญ่ ดอกใหญ่เก็บออกมากองก่อนค่ะ โอ้ยกองก็ได้พี่น้อง ขอโทษขออภัยจ้ะ เนี่ยมันเก็บยากขึ้นมาพี่น้อง มันเก็บยากเก็บยากเก็บยาก ถ้ามีสองไม้สองมือก็ พือออก จุดนี้เหรอที่อยากมานะป้า ตอนแรกตีว่าตีบ่มาล่ะ คุยกันแต่เมื่อวานสิมาบัดที่นี่เอาไปเอามาเก็บเขากินแล้วสิ ง่วงนอน โทรบอกป้าก้อยว่าป้า ป้าขึ้นไปคนเดียวได้ไหมวะสันวะ ไม่ไปกับป้าแล้ว แกว่าโอ้ เก็บป้าแคนเซิลแฟนป้าไปแล้วอ่ะแกจะไปซื้อของ พอตีบอกว่าตีชวนแกขึ้นเขาแกก็จะมา นี่เอาไปเอามาตีง่วงแก จะไม่มากับแกแล้ว แกก็ด่าเอาซะ ไม่ด่าหรอกแกว่าง่วงก็ไม่ต้องมา จะเอาดอกเล็กไปกินดอกใหญ่ให้ป้า เขาไปตาก ไปต่อ อ่ะไปส่งมา เก็บเห็ดก่อนเดี๋ยวค่อยดู ไปส่งอะไรมาให้ ส่งอะไรมาให้เนาะ อืม ดอกสวยในดอกสวยไม่ไม่ตัดขา ดอกไหนที่ไม่โดนดินก็ไม่ต้องตัดขา กำลังตะมุตะมิ กระดุกระดิ กำลังกินค่ะ เออ
ฝรั่งเขาชอบกินดอกดอกใหญ่นะ
ค่อยชอบกินดอกเล็กนะ
เออป้าชอบกินดอกเล็ก
มันกรอบดี
สามีเขาก็ชอบดอกใหญ่ๆนะ
เขาไม่ <laughs> โอ้ยเป็นไม้เป็นไม้บังกล้อง โอ้ย เสียละพี่น้องเอ้ย
โอ้ปีที่แล้วมันเยอะกว่านี้เยอะเลยนะตี
ก็ใช่แหละปีนี้
แต่อันนี้ดอกเล็กกำลังขึ้นอีกนะ
ปีนี้มัน แรง
เออนั่นตรงซอกตรงนั้นก็ยังมีอีกนะ
ไหน
นู่นน่ะนั่นน่ะหลังป้าน่ะ
เนาะ ไม่ใช่ค่อยไปมาหรอ
นี่ไงตรงหลังป้าเนี่ยไปเห็นหมดเลย
อ๋อ
อืมตัดขา
เก็บเลย
ไปเก็บสิ
บอ
ไปมุดเอา
ค่อยไม่หมดหรอก อืมอ่ะ
เออเก็บไปโลด
สวยนะ เจอกลุ่มนึงจ้ะ ดอกสวยอยู่ป่ะ ดู
อืมเดี๋ยวป้าไปทางนู้น
อืม
โอ้นะ
เดี๋ยวกองไว้ก่อน
โทรศัพท์ก็ร่วงจัง
กองตัดขา
สงสัยจะกลับบ้านเก่าแล้วโทรศัพท์ป้า อืมสวยอยู่นั่นน่ะ
สวยสวยสวย เอาเอา
ที่แล้วป้าก็เดินแถวนี้แหละ เอ้ามันลงมาได้ยังไงเนี่ยจริงๆมันไม่ต้องลงนะ
ดอก เหรอ
อืมอยู่ข้างบนนู้นน่ะ
ดอกกำลังกำลังกินอ่ะ เก็บกอกไว้ก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวเราตัดขา อ้าวเห็นบ่ ตีบ่ชอบตรงนี้ละ เวลามีอะไรมาตันเนี่ย เจอแล้วเหรอ แล้วก็จะเจอแล้วเหมือนกัน เก็บไปเรื่อยจ้ะพี่น้อง อือฮึ ทำคลิปแบบเพลินๆไป ไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมาย ไม่ได้รีบไปไหนจ้ะ ไม่ได้ขาย ดอกเขาสวยอยู่ จริงหาเห็ดถ้าจะมีออเดอร์ขายต้องรีบ ออกแต่เช้าเลยจ้ะ ไม่งั้นมันไม่ได้นะเพราะมันต้องเดิน ถ้ารู้จุดเดินใส่ก็โอเค ถ้าไม่รู้จุดเดี๋ยวเดิน เลาะป่านู้นป่านี้เหนื่อย หอบแขกเลยเด้อ เอา ไอ้นางนี่ ลืมตัวเว้าไทยเสยเลย เว้ากลางเสยเลย <laughs> ไป ไปต่อจ้า เออ เออเออไม่ไม่ ไม้แหย่ตา โอ้ได้ไง ค่ะนี่ไงกลุ่มหนึ่ง อุ้ย อุ้ย แต่มันเสีย นี่ได้บอ บ่ได้จ้ะ เห็ดเสียหมดนี่เราไม่มามาไม่ทัน ดอกเห็ดเสียหมดจ้ะ อันนี้ได้บ่อันนี้บ่ได้นะนี่ ไม่ได้ เดี๋ยวเลือกเอาดอกสวยๆมันไปค่ะ ได้น้ำ ไม่ได้ค่ะพี่น้อง ไม่ใช่ว่าจะได้ทุกจุดเด้อเห็ด ถึงเจอก็ไม่ได้ทุกจุดก็มีค่ะ อืม อืม ฮะ เห็ดขนมปังฝรั่งเศส อืม ทำ อืม ถนนไปไหนเนี่ย ชุบ ที่เก็บเล่นๆชิวๆก็จะได้เต็มตะกร้าน้อย สามีมาจะพาไปดูป่าหิมะจ้ะ ว่ามันยังมีอยู่ไหม ที่ยานคนเก็บไปหมดเลยละ เพราะว่าเขาก็ ดูป่ากันเยอะหลายคนละ เขาเก็บขายเหมือนกันค่ะ นี่นะ อุ๊บ ไปจะเดินนะ กลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่ง มันก็มีไปเรื่อยๆจ้ะ มีไปเรื่อยๆอยู่ นี่จ้ะ สวยอยู่ โอ้ ค่อยเดินเร็วมากเลยนู่นอยู่นู่นแหละ ฮะ นี่เจออีกแล้ว เจอ อ่ะเจ้าทำไมไม่อยู่ข้างล่าง ทำไมไม่อยู่ข้างล่างล่ะ นี่ค่ะ อือหือดอกสวยค่ะ ดอกสวยอยู่ ไปตัดขา ตัดขาให้ดูบ้างไม่ให้ดูบ้างเด้อจ้ะ นู่นดอกหนึ่งอยู่ข้างหน้า นี่ดอกหนึ่ง เห็ดอะไร โอ้ เดินแบบนี้ก็เหนื่อยเลยนี่ค่ะ เออดอกสวยอยู่ ดอกสวยแต่มันห่างเนาะ นี่ค่ะ โอ้ยหอบเดี๋ยวบัด นู่นข้างล่างเห็ดอีหยัง ข้างล่างนู่น ว่านี่ไงข้างบนนี่ เอาข้างบนก่อนแล้วค่อยลงข้างล่าง ทำไมป้าก้อยแกเร็วจังเลย โอ้ย เหนื่อยเดี๋ยวบัด ป๊าด คือขึ้นไปสูงแท้ คือขึ้นไปสูงแท้ ข้างล่างเยอะแยะเลย โอ้ย ค่อยไม่ขึ้นไปกับเจ้าเราเด้อ นี่เขาอยู่ข้างล่างนี่ อ๋อ เฮ้ย อือหือ ตีขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงมืดหน่อยหน่อยตีเด้อจ้ะ น้องว่าน้องตีบ่ใส่ถุงมือระวัง กลัวเป็น พยงพยาธิเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้ะ บ่ได้ใส่ค่ะพี่น้อง แต่ที่จริงใส่ก็ดีกว่าไม่ใส่ค่ะ ตรงนู้นก็มีแต่ว่ามัน จะไปดูค่ะไปดู ก็ขึ้นไปข้างบนแล้ว ติดตัดขาจ้ะ อันนี้เป็นทาง มันใช้ทางหัวโค้งโน่นนะมั้ง อันนี้เสีย ได้น้ำเยอะ อันนี้ก็ได้น้ำเยอะ ไปให้เขาเป็นเชื้อทิ้งเป็นเชื้อไปค่ะ พอเรากลับไปก็ก็ไม่ได้มันก็เสียเหมือนเดิม อืม ไม่เอาอันนี้เป็นเชื้อไป โหเนี่ยตรงนี้สวย ดอกกำลังกินเลยค่ะดู ป๊าด ไปผัดนะพี่น้องเนาะ นี่ นี่นะจ๊ะ นี่ ป๊าดนี่ อืม ขาเป็นขาจ้ะนี่ กะจิ อยู่ข้างหน้าเพิ่มแล้วมาตัดขา อันนี้กำลังออก นี่ เชื้อเขาตายค่ะนี่ พอออกมาเชื้อเขาตาย ป้าก้อยไม่ได้เดินโซนข้างล่างเลย เก็บขึ้นข้างบนอย่างเดียว เมื่อก่อนโซนนี้ก็มีเด้ เดี๋ยวเดินก่อน ไปตัดขาก่อน จ้า เดินดูก่อน ไหนอะ นี่ไงเห็นอยู่ โอ้อันนี้ ลอยเข้ามาเก็บทิ้งไว้บ่ นี่จ้านะคะ เต็มตะกร้าแล้วคลิปนี้ที่ก็จบไปซ้ำนี้นะคะเนาะพอกันคลิปวิดีโอหน้าจ้ะ คลิปนี้ไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะ เบิ้งจ้ะพี่น้อง ตีปีนขึ้นมา
สูงก็สูงใช่ไหม
โอ้ ไม่ไหว
เหนื่อยมากเลยอะ แต่ที่ว่าหอยก็ไม่ได้สักดอกนะ